หาทางออกไม่ได้ อ้อมเป็นเด็กรับใช้ที่บ้านของดิฉัน เธอมีเพื่อนรักมาจากหมู่บ้านเดียวกัน แต่ได้งานทำที่โรงงานแถวสมุทรปราการ แต่อย่างไรก็ตาม ทั้งคู่ยังติดต่อกันทุกวี่ทุกวัน ทางโทรศัพท์มือถือ ว่างเมื่อไหร่ เป็นต้องโทรคุยกันเมื่อนั้น เพื่อนของอ้อมคนนี้ชื่อเพชร เป็นคนสวยน่ารักน่าเอ็นดู เธอเคยมาที่บ้านที่ดิฉันอยู่ 2-3 ครั้ง เพชรเป็นคนตัวเล็กๆ ผมยาวตรง ดำเป็นมัน เพราะไม่เคยถูกสารเคมีดัดย้อมใดๆเลย ดิฉันเห็นแล้วก็เคยนึกเป็นห่วง ว่าเด็กบ้านนอกหน้าตาใสซื่ออย่างนี้ มาอยู่กับเพื่อนที่โรงงาน ต้องเจอคนมากหน้าหลายตา ที่หน้าเนื้อใจเสือก็มี เธอจะรอดพ้นจากปากเหยี่ยวปากกาได้หรือ แต่แล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่ดิฉันสังหรณ์ ช่างน่าเสียดายเหลือเกิน ที่เพชรเม็ดนี้ไม่บริสุทธิ์เสียแล้ว เธอปล่อยตัวปล่อยใจ หลงลมปากหนุ่มๆที่มาติดพัน จนเสียทั้งตัว เสียทั้งเงิน ครั้งล่าสุดที่เธอมาหาอ้อม ดิฉันเห็นแล้วก็ใจหาย เพชรที่เคยผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง ตอนนี้กลับดูหม่นหมองจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม เธอกลายเป็นเด็กสาวกร้านกร้านเศร้าเศร้า ผมแตกปลายแห้งผาก และไม่นาน อ้อมก็ได้รับข่าวร้าย เพชรผูกคอตายคาห้องพักคนงาน อ้อมเอาแต่โทษตัวเอง ร้องห่มร้องไห้ ว่าไม่ได้ดูแลเพื่อนให้ดี ดิฉันก็ได้แต่ปลอบใจเธอไปว่า เด็กสาวๆใสๆที่ห่างจากอกพ่อแม่ มาอยู่ท่ามกลางสังคมที่เน่าเฟะ มีแต่พวกเสือสิงกระทิงแรด ประคองตัวให้อยู่รอดได้ยากมาก ทีแรกอ้อมเคยบอกให้เพชรหางานบ้านทำ อย่าไปอยู่เลยโรงงานน่ะ แต่เพชรบอกว่าทำงานบ้านมันเหงา น่าเบื่อ ทำโรงงานได้เงินเยอะกว่า ร่างไร้วิญญาณของเพชร ถูกส่งกลับโคราชบ้านเกิด แล้วเผาจนเหลือแต่เถ้าถ่าน อ้อมขอลาไปเผาเพื่อนด้วย เธอไปตอนเช้า แล้วกลับมาตอนดึกๆ ในวันเดียวกัน พอมาถึงก็ถอดเสื้อผ้าไว้หลังบ้าน บอกว่าเถ้าจากกองฟอน ถูกลมพัดฟุ้งกระจายไปทั่ว และคงเกาะเสื้อผ้าเธอมาด้วย ถึงจะเป็นเพื่อนรักกันขนาดไหน แต่เมื่อตายไป อ้อมก็กลัวผีน่าดู ยิ่งเพื่อนต้องมาตายในสภาพแบบนี้ แต่แล้วดิฉันก็ได้รับรู้ความจริงที่ชวนให้หดหู่ยิ่งกว่า ออมเล่าว่าเพชรเป็นผีตายทั้งกลมด้วยค่ะ เธอเพิ่งรู้ตัวว่ามีเด็กอยู่ในท้องได้แค่เดือนสองเดือน และหาทางออกไม่ได้ แถมโดนคนที่เป็นพ่อเด็ก ผลักไสไม่ใยดี เพชรตายเพราะเครียดแค้น อัดอั้นตันใจ และเสียใจแทบจะเป็นบ้าเป็นหลัง ดิฉันสังหรณ์ใจขึ้นมาอีกครั้ง แบบนี้วิญญาณต้องเฮี้ยนแน่ๆ เช้าวันรุ่งขึ้น อ้อมมาเล่าให้ดิฉันฟังอย่างปากคอสั่น บอกว่าเมื่อคืนเพชรมาหา เมื่อคืนหลังจากกลับมาจากงานเผาศพเพชรแล้ว อ้อมรีบอาบน้ำสระผมหลายรอบ แต่เธอก็ยังไม่สบายใจ ต้องมาขอหนังสือมนต์พิธีจากดิฉัน จากนั้นเธอก็สวดมนต์เข้านอน โดยเปิดไฟดวงเล็กๆที่หัวเตียงไว้ เพราะเธอไม่กล้านอนท่ามกลางความมืดสนิท ออมบอกว่าเธอนอนไม่หลับ เธอต้องลืมตาอยู่บ่อยๆ ในความเงียบ เกือบทุกนาทีด้วยความหวาดระแวง และแล้วความสยองก็บังเกิดขึ้น เมื่อเธอลืมตาขึ้นมา และเห็นเพชรมานั่งอยู่ข้างเตียง ร่างเพชรดูมีเลือด มีเนื้อเหมือนคนธรรมดา มีแสงเงาจากไฟหัวเตียงด้วย ออมไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ร่างของเพชร นั่งชิดแขนอ้อมเลยทีเดียว เธอก้มหน้า ผมเผ้าปลกลงมันเหมือนผ้าสีดำ นั่งหลังค่อม ห่อไหล่ คล้ายกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้น ออมจ้องมองร่างนั้นอย่างตกตะลึง ร่างที่เหมือนคนปกติอย่างมาก จนความกลัวสุดขีด ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสงสารจับใจ เพชรไม่ได้มาหลอกหลอน แต่มาหา เพราะเธอต้องการที่พึ่ง ช่วงสุดท้ายของชีวิต เพชรไม่ได้บอกอ้อมว่ามีปัญหา ทนไม่ไหว ไม่ได้บอกสักนิดว่ากำลังคิดสั้นจะฆ่าตัวตาย ความตายไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลย มันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ เพชรทำให้พ่อแม่พี่น้อง และคนที่รักเธอเสียใจ ขณะนี้วิญญาณเธอก็เสียใจอย่างแสนสาหัส แต่ว่าไม่มีทางแก้ เพราะมันสายไปเสียแล้ว อ้อมรับรู้ความรู้สึกของเพชรได้ทางกระแสจิต แต่แล้ว เพชรก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ แล้วเริ่มเปล่งเสียงสะอื้นไห้ มันดังขึ้น ดังขึ้นจนโหยหวนดังคับห้อง ดังจนอ้อมแทบขาดใจ เสียงที่เปล่งออกมาเริ่มไม่เหมือนคน มันคลางยืดยาวจนดูน่ากลัว และรูปร่างหน้าตาของเพชรก็เริ่มเปลี่ยนไป จากร่างคนธรรมดา กลายเป็นร่างศพ ที่อ้อมเห็นในโลงก่อนเผา หน้าบวม ลิ้นจุกปาก ตาปิดไม่สนิท และมีรอยเชือกรัดที่คอ อ้อมตะโกนร้องเสียงหลง เพชร อย่ามาหลอกฉันแบบนี้ อย่า พอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างก็กลับเป็นปกติ ภายในห้องเงียบสงัด ไม่ปรากฏสิ่งที่ชวนสะพรึงเมื่อคู่ และอ้อมมั่นใจว่าเธอมีสติครบถ้วน ไม่ได้นอนฝันไปแต่อย่างใด เพชรมาหาเธอจริงๆ และนับตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา อ้อมก็ย้ายที่นอนหมอนมุ้ง ไปที่ห้องป้าสุ ซึ่งเป็นคนครัว จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ อ้อมก็ยังไม่ยอมกลับไปนอนคนเดียวอีกเลย และเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก็มีเพียงเท่านี้